สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะพลหัวย่างคือเก่าเนาะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศยามแลงๆอยู่เพื่อนอยู่ซานนี่แหละพี่น้อง ด้านหลังเราก็สิเป็นอันหน้าสำเมงปอแหละเนาะอันนี้ข่อยก็สินั่งอยู่เพื่อนข่อยเองแหละพี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็สิพามาเบิ่งอันบ่าวจอนกับบ่าวลาวเพิ่นเฮ็ดตั้ง เฮ็ดตั้งก็คือเฮ็ดเก้าอี้เฮ็ดโต๊ะอะไรพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดใหญ่บ่เนาะเฮ็ดแบบใดก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องเพราะว่าไม้ไม้ก็สิเป็นไม้อันที่เราใส่หัวคันไดนี่แหละพี่น้องไม้อันคือเราทาสีแดงๆเนี่ยเนาะมันเหลือเพิ่นก็เลยสิเฮ็ดเนาะพี่น้องเพราะว่าก็ บ่ฮู้ว่าสิได้ใหญ่ส่ำใดบ่ฮู้ไม้ มันสิพอหรือบ่แหละเนาะแล้วก็สิพาไปเบิ่งเฮือนซัพพอร์ตเลยเพราะว่ามีพี่น้องผู้หนึ่งเพิ่นบอกว่าอัปเดตเฮือนให้เบิ่งแหน่แล้วก็ ยังบ่ฮอดไสดอกพี่น้องก็คือเก่าหั้นแหละเนาะเพราะว่าปีนี้ก็ยุติการเฮ็ดแล้วเพราะว่าเบิดงบแล้วเนาะพี่น้องก็แต่ว่าสิอัปเดตให้เบิ่งเพราะว่าเพิ่นก็อยากเบิ่งเนาะแล้วก็สิพาเบิ่งซุมผู้ชายเพิ่นเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดตั่งแหละพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเฮือนแหละพี่น้องก็ยังส่ำเก่าอยู่แหละเนาะ ส่ำเก่าวังเฮาถ่ายว่าหั่นแหละที่เพิ่นเฮ็ดว่าหั่นก็เฮ็ดอันนี้แล้ว เพิ่มเติมคือหัวคันไดมันแล้วหั่นแหละพี่น้อง แต่กะปีนี้คือสิได้ส่ำนี้แหละเนาะเบิดงบแหละพี่น้องคำว่ายามใดมีเงินผู้ใดจักปีได้ดอกพี่น้องเอ้ยอันนี้เนาะ สีห้องพื้นก็ยังบ่ได้ทาไว้ซ้ำพี่น้องเอ้ย ว่าสิทาไว้ก็แต่ว่ายังบ่ได้ทาอยู่เนาะ จักยามใดแหละ แล้วแต่ ที่ว่าเพิ่นพาเบิ่งเพิ่นใส่เหล็กระเบียงหน้าบ้านวังหันกะ ใส่ไปสิแหละพี่น้องนี่ ทางหน้าบ้านก็ให้เพิ่นใส่เหล็กไว้สิให้เนาะ นี่พี่น้อง แต่อันนี้มันมีแต่ขี้ฝุ่นเนาะ ฝุ่นติด วิสิแหละพี่น้องใส่เหล็กก็ได้เนาะอันนี้ก็เป็นไม้ที่เราทาสีแหละเนาะ พวกคันไดก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ส่วนประตูอันทางขึ้นก็ เฮ็ดไปสิเนาะพี่น้อง นี่เนาะ สองอันปิดปิดประกบกันว่าสิ อันนี้ก็เปิดออกมาปิดสิเนาะ นี่ เฮ็ดไว้สิ แล้วก็เปิดขึ้นไปพี่น้อง ได้แต่ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่เนาะหลังจากที่เพิ่นเทพื้นเพิ่น สาบเนาะแล้วก็ใส่เหล็กไปสิแหละนี่ หน้าบ้านเขาใส่ไปสิแหละพี่น้อง คือเขาให้เบิ่งวางหันหันแหละเนาะใส่ไม้แล้วก็ใส่เป็นเหล็ก ทาสีเอานี่แหละพี่น้อง แต่ก็สิมีขี้ฝุ่นขี้ดินสารพัดหั้นแหละเนาะ ว่ายังบ่ทันแล้วคนก็บ่ทันได้อยู่หั้นนะ นี่ไม้มันก็สิแตกๆนี่เนาะพี่น้อง มาทางนี้ก็สิเป็นนาซาวแมงปอหั้นแหละ น้ำเต็มมากๆอยู่พี่น้อง หมักหุ่งก็กำลังเริ่มหมากใหม่อีกเนาะ แต่ว่าหน้าข่อยน้ำบกเบิดแล้วพี่น้อง หน้าซำแมงปอแล้วแบบว่าน้ำแถวนี้มันก็ไหลลงไปเนาะ มันก็เลยมีน้ำหลายหน้าข่อยเลยหน้ามันโนนหั้นนะ นี่ แต่ว่าก็สิเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหลายเทื่อเลย ข้างเฮือนก็สิต้นไม้ใบหญ้าก็สิเขียวขึ้นเนาะ ทางข้างก็เด้พี่น้องที่เพิ่นเฮ็ดบางหั้นก็เฮ็ด เฮ็ดบัวก็คือเฮ็ดขอบอันนี้ก็แล้วแหละเนาะ นี่ บัวแอวแล้วก็แล้วก็ขอบเทิงจั่งซี้เนาะพี่น้อง ขอบเทิงเป็นเส้นอันนี้หั้นเนาะ ก็แล้ว สองหนุ่มเพิ่นก็เฮ็ดโต๊ะเฮ็ดตั่งอยู่หั้นเนาะพี่น้อง พอดีสิพาไปเบิ่งเนาะ พาเบิ่งเรือนก่อน นี่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นทางขึ้น อันนี้เรือนแม่แหละเนาะ เข้าไปเบิ่งด้านในกันเลยเนาะพี่น้อง ก็สิเป็นคราบปูนขาวๆเขียวๆเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าเอื้อยเพิ่นว่าต้องทาสีรองพื้นไว้ แต่เราก็บ่ทันได้ทาเนาะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังไปไสบ่ได้หั้นแหละเนาะ ก็เลยยังบ่ได้ทาพี่น้องเอ้ย ในเรือนก็ติแต่บ่เทพื้นแล้วพี่น้องเอ้ย ทั้งเป็ดทั้งไก่ก็มักมาขึ้น ขึ้นมาอยู่แล้วก็มาขี้ใส่ไม้หยังใส่เนาะ ขี้เป็ดขี้ไก่นะ ในเรือนก็สิเอาเชือกผูกพี่น้อง เวลาฝนตกแหละเอาเสื้อผ้าย้ายมาตากไว้นี่มาผึ่ง ผึ่งลมไว้นี่เนาะ ว่ามันบ่มีบ่อนตากหั้นเด้พี่น้อง ดำๆมันน่ะมีแต่ขี้เป็ดขี้ไก่พี่น้องเอ้ย กระสุ่มก็เอามาตันไว้ อันพวกดีๆดุกดุยโดโดมันดื้อมันมักขึ้นมาหยอกกัน หยอกกันแล้วก็มากัดกระสอบงิ้วข่อยหรือว่ากระสอบนุ่นที่ข่อยปอกแล้วเลยพี่น้อง มันดื้อก็เลยตันไว้บ่ให้มันขึ้นเนาะ นั่นก็สิเป็นประตู ประตูก็ยังบ่ได้ครบซ้ำพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้มีเงินซื้อแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบของเบาพรเพิ่นใช้บ่ได้เพิ่นก็เลยแบบมาให้เฮาไว้นะไว้ใช้นะ ส่วนบานนั้นน่ะก็มีแค่ห้าอันหนึ่งบานหน้าต่างก็เฮาซื้อเองเนาะ แต่ว่าก็ยังบ่ได้ครบหั้นแหละ พู้นแหละบัดมีเงินจั่งไปซื้อทีเดียวหั้นนะพี่น้องเอ้ย ก็ประมาณนี้แหละเนาะ เรือนก็ยังคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย นี่ก็ยังบ่ได้มีหยังมากมาย ก็ได้แต่ซ้ำนี่แหละปีนี้เนาะ งิ้วก็ยังบ่ได้หยัดมอนหยัดเสื้อนอนซ้ำพี่น้อง นี่ เฮาก็สิออกแล้วเนาะพี่น้อง เรือนก็คือข้อยเว้าหั้นแหละ มันยังบ่ได้หลายเท่าแต่คือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เท่าแต่ว่าระเบียงหน้าบ้านมันแล้วซื่อแหละ เฮาก็สิพาไปเบิ่งซุมผู้ชายเพิ่นอั่นเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดตั่งก่อนเนาะบัดนี้ เสียงงัวกำลังร้องงัวอยู่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมันต่ำมันสูง <laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สุเพิ่นก็กำลังเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดตั่ง บ่ได้แทกบ่นี่
แทกเอาบ่ได้เอาแต่รับบิดแทกแล้วแทกด้วยมือตัวเองนั่นแหละ
ใช้มือแทกว่าเพิ่นสิเว้าพี่น้อง
อืม ใช้มือวัดเอากับไม้นั่นแหละ
สิเฮ็ดโต๊ะแป้นม้าบ่นี่
อืม
ไม้ก็สิเป็นไม้แดงที่เราอั่นเรือเฮ็ดระเบียงหน้าบ้านนั่นแหละพี่น้อง
เด้อมึงเห็นเด้อเห็นเด้อ
มันสิเป็นขาต่ำขาสูงบ่เนาะ
สบายดีพี่น้อง
บ่าวจอน Channel
ได้เลย
ฝากเข้าไปให้กำลังใจเพิ่นเด้อพี่น้อง ไม่ก็
เออเออได้ได้ได้เอาละ
บ่ฮู้สิพอหรือบ่เนาะเฮ็ดจักอันนะเนี่ย
อันเดียวนี่แหละ
อันเดียวกับบ่มีอันนั่งนี่แหละอันเดียวอะ
มันต้องมีอันอันนั่งอีกเนาะเฮ็ดแบบอิงหั้นเด้แบบอันนั้นคือกระเจ้าเนาะ
อืม
เฮ็ดจากไม้เรือพี่น้องเอ้ยเห็นว่าไม้เรือมันก็เลยอยากเฮ็ดเนาะ ไม้ก็สิปะให้เพิ่นหำมื้อน่ะก็มีแต่ขี้ดินพงใส่เนาะพี่น้องนี่ ไม้แดงไม้แดงแก่นมันแก่นมัน ใจมันนั่นแหละแต่ว่า มันก็สิมีแตกๆเติกๆเพราะว่าตัวดีมันเขาก็เลือกใส่หัวคันไดไปเลยใส่ระเบียงหัวคันไดไปเลยเนาะนี่
มันยังอ่าน
ไม้แดงอย่างดีเลยพี่น้องอันนี้คือสิเป็น ฝนตกแล้วขี้ดินมันพงใส่เนาะ เพิ่นก็นั่งเฮ็ดอยู่ ตะบิดก็อยากได้หลายอันอยู่อยากได้ทั้งโต๊ะแล้วก็แบบเก้าอี้แป้นม้าแบบอิงได้แบบเอาไม้เฮ็ดได้พี่น้องแต่ว่า ไม้มันเบิดเนาะไม้มันยันไม้บ่พอนะ ก็เลยเฮ็ดได้แต่ส่ำนี้แหละ น่ะคือคามันเนาะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดคามันก่อน แล้วก็อันน่ะ ก็คามันเนาะ
จอดเธออีกก็ได้จอด เทเลปู
เพิ่นก็สิเฮ็ดจั่งซี้เนาะพี่น้อง นี่แต่ว่ายังบ่ได้ตัดออกเนาะความสูงความหยังเพิ่นสิเอาส่ำใดเพิ่นก็สิตัดออกอีก อันนี้เพิ่นเฮ็ดคามันเฮ็ดโต๊ะเนาะ บ่ได้นั่งได้เซาเพิ่นว่าเนาะนี่พี่น้องเฮ็ดจั่งซี้เนาะเอาตั้งเพิ่นจั่งซี้ ไม้ก็มีแต่เปื้อนเปื้อนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยากให้มันเตี้ยก็ตัดออกอีกแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นพอส่ำนี้หรือบ่ อันนี้คือข้างหนึ่งแล้วก็อันนั้นข้างหนึ่งแล้วก็มีไม้แป้นมาใส่แถวกลางมันเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ เหล็กตะปูก็เอาเหล็กตะปูที่เหลืออยู่แหละพี่น้อง เอาของที่เหลือแหละมาเฮ็ดเนาะ อันนี้ค่ะคือเพิ่นจับอยู่ว่าซั่นนะ
เขาก็ใส่ใส่อันนั้นก่อนนะใส่ไม้ปูก่อนนะเขาจะตัดเนาะจะตัดง่าย
เพิ่นก็สิใส่ไม้ปูแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเนาะ
เป็นเป็นเป็นเขา
อันนี้พี่น้อง
อันนี้
ยามแลงๆพี่น้องแต่ก็อากาศร้อนหลายแดดหลายสามมื้อเลยเนาะร้อนแฮงแดดแฮงพี่น้องเฮ็ดก็ยังบ่ออกจักเทื่อเนาะอยากกินแกงเห็ดเลยพี่น้องเอ้ย ให้เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆก่อนเนาะ พี่น้องพี่น้องเพิ่นก็สิเอาไม้กาดกาดกาด แต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้ตัดขามันเนาะจักหน่อยเพิ่นว่า เพิ่นจั่งสิตัดเพิ่นว่าเพิ่นลองเบิ่งก่อน ไม้ก็พอดีโลดเฮ็ดไม้แดงเป็นกีบเป็นกีบหั้นนะ บัดโตเฮ็ดเก้าอี้มันบ่มีเลยเนาะบัดนี้เนาะ
อยากเวอร์เว้ย มันคือแบบ
ไม่สั่นไม่ยาวแล้ว
เออ ไม่มันบ่สำคัญ
ขามันมันสิมันสิตั้งอยู่บ่อยู่แล้วเนาะ
ไม่ตัวนี้มันอันนั้นตัวนี้
เอามันสิตก
ตัดเฉลียงตามมันน่ะเนาะ
ไม่ตัวนี้มันสิยาวกว่าตัวนั้น
ไม้มันบ่ได้เสมอกันใดมันมันมีซอยสองเถื่อเด้ไม้ฮะ
เออตัวนี้มันหาพัน
ตลับเม็ดเอามาแทก <laughs> เพิ่นเฮ็ดเนี่ยต้อง ต้องมีเก้าอี้อันหนึ่งพอได้นั่งลิ้นนั่งเซาหั้นนะ
ยับประมาณนี้
เพิ่นก็กำลังตอกตะปูอยู่เนาะพี่น้องข่อยสิท่าเบิ่งว่ามันสิโงยโงยบ่ข่อยอยากหัวเลย
ได้แล้ว
<laughs> กระตกฟิน อยากหัวแล้วเนาะ ไม้แบบปกติมันต้องเอาไม้แบบ ไม้แบบใดแบบหนึ่งเฮ็ดคามันเนาะพี่น้องแต่อันนี้เพิ่นใช้ไม้แบบว่าไม้เป็นแผ่นว่าสิเนาะเฮ็ดคามันเพราะว่ามันบ่มีไม้เนาะ ปกติมันต้องใช้ไม้แบบซะพี่น้องอันนี้ไม้แบบว่า แบบขั้นหัวกันไดอันนั้นเนาะ แต่อันนี้แบบเพิ่นเอาไม้แบบซี่เลยเฮ็ด บัดแล้วเพิ่นก็ยังสิตัดอยู่เนาะ
เขาก็เฮ็ดแปลกหมู่นะเขาก็ได้สิไปเฮ็ดคือหมู่หลาย
ตัดแบบเสลียงให้มันเข้ากับพื้นนะพี่น้องอันนี้มันยังบ่แล้วเนาะ
ก็เฮ็ดให้มันเพียงจังนี้
แต่ก็มารอลุ้นกันว่าสิใช้ได้หรือบ่พี่น้อง
เวลาเราสิอัน ยกใส่ดันมันนะดันมัน หือ
บ่แม่นว่า ขาโงยมาบ่ซิเด้เนาะ โค้งห่างก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง แต่ก็ยังสิตัดอยู่นี่เนาะตัดขาอยู่ แต่ก็ พอดีเพิ่นก็สิเอาแป้นใส่เต็มนี่เนาะพี่น้องรอลุ้นนำกันบัดเพิ่นแล้วพุ่นแหละบัดนี้เนาะว่าสิใช้ได้บ่มันสิบ่โยกเยกสิบ่เนาะพี่น้อง
บ่ถึง อย่าอย่าไปติง เอาแผ่น
หลังจากที่เฮ็ดอยู่ตารางแล้วก็พอเป็นรูปเป็นร่างก็ย้ายขึ้นมาเฮ็ดอยู่เทิงเฮือนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็แต่ว่ายังบ่ได้ตัดอันนี้ออกเนาะ
ลองดู
ต่อให้มัน
ก็เฮ็ดมาจากไม้เศษเหลือก็มีไม้แตกไม้แมงไม้อิหยังนำแหละพี่น้อง
เออนั่นแหละนั่นแหละพอดีแน่เลย
ยังบ่ได้ตัดอันนี้ออกเนาะ
มีเจ้าเจ้าจับเอียงมาทางนี้
นี่พี่น้อง
อันเนี้ย
เพิ่นก็ใส่อันนี้ไว้เนาะ
เออ ประมาณนี้แหละ
ตอกนี้ใส่ถ้าบ่ใส่เลยเดี๋ยวมันโยกเนาะพี่น้อง
ต่อก็ต่อ
อันนี้ก็ต้องตอกใส่คือกันเนาะ
ระวังมัน หลุดเด้อ
นี่เนาะพี่น้องมันก็ต้องตอก ถ้าบ่ตอกคามันเลยแหละมันสิบ่อยู่มันสิโยกเด้เนาะ แต่ว่าไม้เบิดพี่น้องบ่ได้เฮ็ดตั้งหรือเฮ็ดเก้าอี้สำได้แต่โต๊ะเนาะ ได้แต่โต๊ะพี่น้องอันนี้ก็ยังบ่ได้เกลี้ยงเพราะว่ายังบ่ได้เสร็จยังบ่ได้เอาผ้าทำความสะอาดซ้ำเนาะพอดีนั่งรถพี่น้องคะแนนมีตั่งหรือว่ามีเก้าอี้เนาะแต่ว่าเรายังบ่มีเก้าอี้เพราะว่าไม้เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยได้แต่ซ้ำนี้แหละเนาะโต๊ะตั้งเพิ่นก็
มันบ่ทำบ่สมบูรณ์ครับ
บ่สมบูรณ์ปานใดเพิ่นว่าไม้ก็บ่อยากพอพี่น้องอันนี้ก็ทันบ่ได้ตัดออกส้นมันนี่เนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องพาเบิ่งสองหนุ่มเพิ่นเฮ็ดโต๊ะบ่อนวางกินข้าวแล้วบ่อนวางของวางกระโตกกินข้าวแต่ว่า แต่ว่ายังบ่มีตั่งก็บ่ได้นั่งเก่าอีกแล้วเนาะนี่
อืม
ก็ยังบ่แล้วเนาะพี่น้องส้นเส้นไม้ก็อันนี้ก็ยังบ่ได้ตัดออกซ้ำเนาะไม้มันบ่ค่อยมีก็ได้แต่ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเก้าอี้ก็บ่ได้ซ้ำเนาะโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สะพอนขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ซัพพอร์ตนี้เด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนที่เข้ามาให้กำลังใจซัพพอร์ตนั่นแหละเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าพุ่นแหละพี่น้องเพิ่นก็ยังเฮ็ดบ่แล้วอยู่ก็ค่ำเติบไปเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง